เธอปรากฏตัวแล้วในการรับงานภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะฮะแน่นอนว่าหลายคนก็มีคำถามเยอะแยะเนาะว่าเอ๊ะทำไมผู้ที่เป็นผู้ต้องหาคดี
ค่ะ
Forex ทรี ดี ที่เป็นการโกงคนทั้งประเทศแบบนี้เนี่ยถึงสามารถที่จะมารับงานเล่นหนังแล้วก็ถอดกำไล EM ได้ แน่นอนคุณผู้ชมครับมันมีหลากหลายความคิดเห็นในเรื่องตรงนี้นะฮะฝั่งหนึ่งไม่สนับสนุน
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยมองว่าเอ๊ะการที่คนที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ต้องหาอยู่คดียังไม่จบเนี่ยไม่น่าจะต้องถอดแล้วไปทำงานแบบนี้ได้อิสระ
ใช่ค่ะ
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่สนับสนุนก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของอิสรภาพที่จะต้องสามารถทำงานหาเงินเลี้ยงชีพได้
ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งที่สนับสนุนแล้วก็ไม่สนับสนุนเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอย่างฝั่งที่สนับสนุนเนี่ยเขาก็บอกว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอ
อืม ครับ
อย่าท้อนะ
อืม
เห็นหนูทำงานมาตั้งแต่เด็ก ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาทำงานนะคะอ่ะอันนี้เป็นฝั่งที่สนับสนุนนะ
ครับ ความเห็นคอมเมนต์ในโซเชียลนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนฝั่งที่ไม่สนับสนุนครับเขาบอกว่าเขาคาใจกับคดีที่เธอยังถูกฟ้องร้องอยู่นะ ก็เธอยังไม่ได้ถูกตัดสินนี่ว่าบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆคอมเมนต์บอกว่าควรได้รับโทษจนกว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้คำพูดดูแพงผู้หญิงหลายคนไม่ได้โชคดีเหมือนเธอ ความจริงยังไม่ปรากฏควรเก็บตัว แล้วก็มีอีกหลายความเห็นมากมาย
ใช่ค่ะ โอ้โห แบบ คือจริง ๆ มันก็หลายความเห็นก็จริงอะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยนะ
อืมอืม
เวลาคอมเมนต์กันอะนะคุณผู้ชม
<laughs>
โดยเฉพาะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับด้านของกฎหมาย
ใช่ใช่ใช่
คดีความอะไรต่างๆด้วยนะคะ อย่าให้มันมีคดีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เลยเนาะคุณผู้ชม
จุดที่คนเพ่งเล็งที่สุดก็คือเรื่องของการปลดกำไล EM คือมีการขอร้องไปที่ศาลนะฮะให้อนุญาตให้ปลดกำไล
ใช่
EM เพื่อจะได้ทำงานได้นะครับกรณีของคุณพิงกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคดีที่มูลค่าทางคดีความความเสียหายมันสูงมากใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็มองว่าผู้ต้องหาบางคนเนี่ยก็ปลดไม่ได้เพราะอะไรเพราะกลัวหนีอาจจะหนีได้คุณพิงกี้เองก็ดูน่าจะมีสิทธิ์หนีได้หรือเปล่านั่นก็เป็นหนึ่งความเห็นที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่มุมหนึ่งครับในฝั่งของกฎหมายอ้างอิงจากทางทนายความของคุณพิงกี้แล้วก็อีกหลากหลายเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยนะครับตามหลักกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยหากว่ายังไม่มีคำพิพากษาสูงสุดจนจบแล้วว่าคนคนนั้นเนี่ยผิดจริงเนี่ยแนวทางปฏิบัติก็ต้องถือว่าผู้คนนั้นเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อืม ค่ะ
จะไปกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรไม่ได้ทำได้ตามที่กฎหมายมอบอำนาจให้เท่านั้นนะฮะส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่หลายคนมองว่าเอ๊ะเพราะเป็นพิงกี้หรือเปล่า
อืม
ถึงสามารถถอดกำไล EM ได้เป็นนักแสดงมีชื่อเสียงหรือเปล่าอ้างอิงจากข้อมูลจากทนายความคุณพิงกี้อีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามองว่ามันมีจุดที่สามารถขอร้องยื่นคำร้องให้ศาลอนุญาตได้ครับ
สองสามวันมานี้มีข่าวเรื่องของการถอดกำไล EM หรืออะไรต่างๆ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าบางทีข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อน ก็ขอความกรุณาศาลเพราะว่าเราติดเรื่องของจะต้องมาเนี่ยละ
ถ่ายทำภาพยนตร์
มาถ่ายทำละคร เพราะฉะนั้นการถอดเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือขอศาลขอถอดชั่วคราว
ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลทางสื่อบางท่านอาจจะได้ไปคลาดเคลื่อนหรือไม่ครบถ้วน
ค่ะ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ก็ต้อง
กลับไป เหมือนปกติ
เหมือนปกติ
คือ
คือถอดเฉพาะเวลาที่ทำงาน
ถ่ายงานใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับไปใหม่ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ
ก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ขอศาลไว้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ เพราะว่าโดยโดยลักษณะของตามบทหรือตามอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถให้ปรากฏตัวกำไลได้
ได้ค่ะ
ซึ่งกรณีอย่างนี้คือไม่ได้เฉพาะพิงกี้นะคะเพราะไม่ได้คนอื่นก็ มีสิทธิ์เหมือนกัน
ตรงนี้อยู่ที่เหตุผลความจำเป็นของแต่ แต่ละกรณีแล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล
อืมนี่เป็นเสียงของทางฝั่งทนายของคุณพิ้งกี้ แต่ทีนี้ตามกฎหมายแล้วอะค่ะ
ครับ
ทุกคนที่โดนใส่กำไล EM เนี่ยเขาสามารถยื่นคำร้องต่อศาลว่าให้ปลดได้ใช่ไหมพะโตะ
อืมอืมอืม คือจริงๆแล้วไม่ได้มีระบุชัดเจนในตัวบทกฎหมายโดยตรง เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเคสตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการยื่นเหตุผลต่างๆนานาครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการความสะดวกในการใช้ชีวิตในการทำมาหาเลี้ยงชีพ คือเป็นความจำเป็นไง ไม่ควรจะต้องถูกจำกัดด้วยสิทธิบางอย่าง
ค่ะ
ถูกไหมฮะสองก็เป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลเช่นอ่ะใส่แล้วอาจจะไม่สามารถเข้าเครื่อง
อืม อืม
เอ็ม อาร์ ไอ ไปสแกนได้
ค่ะ
ก็ขอร้องให้ทางศาลเนี่ยถอดก่อนเป็นการชั่วคราวได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูพฤติการด้วย
อืม
เช่น จำเลยเองไม่มีพฤติการที่จะหลบหนี
ค่ะ
ไม่ทำตัวแบบประพฤติผิดอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย ศาลก็จะหยิบมาเป็นข้อพิจารณา
อืมเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้น
แสดงว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็คือดูตามเคส by เคสไปใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะว่าของคุณพิ้งกี้แล้วถึงจะได้เท่านั้น
เคส by เคส ของคุณพิ้งกี้ก็หลายคนวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะว่าหนังเรื่องนี้เคยถูกขอรับเรื่องนี้เล่นไปแล้ว ไปยกเลิกสัญญาไม่ได้
ค่ะ
ก็เป็นเหตุจำเป็นแล้วหลังจากจบเรื่องนี้อย่างที่คุยกันเมื่อวาน
อืม
ก็ต้องกลับมาใส่อีกรอบหนึ่งนะ
อาไม่ได้ว่าถอดแล้วถอดเลยนะ
อ่า ถูกต้อง
อานะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะเคลียร์กันเนาะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นของกำไล
อืม
EM นะคะยังไงก็หลังจากนี้เนี่ยถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือว่าคุณพิ้งกี้ถ่ายทำเสร็จแล้วอะไรยังไงความคืบหน้าของคดีเราก็จะนำมาอัปเดตเรื่อยๆก็แล้วกัน
ถูกต้องเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลยนะคดีนี้เดี๋ยวไป่ว่ากันในชั้นศาลอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ใช ค่ะ